บทที่7ถึงบทที่11พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติจินดามณีปียังมันตังและบทสักกตวาอิติปิโสพควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสังนโนสุขโตโลกวิธูอนุตรโรปุริสธรรมะสารติสถาเทวมนุสสางหนงโภพัคว,วาติ สวัสดาคโตพระควตาธรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะนิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพะควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆสามีปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆ ยะที่ทังจัดตาลิปุริสยุคานิอัทธ์ปุริสปุคลาเอสัพพควะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักิินายโยอัญชชริะระอีโยอนุตรังปุญยเคตังโลกัสาติจินดามะีปียังมันตัง ยะสังธาสังโกนังอ oh ุปสันติสีหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโณตังจะมหาราชาตะวังมังโปสัตทุโนทีปังกาเรเทวสุโกเสธิกินจิเทวเยสัโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาเปียงกังตังสารีปุโตพภวันตุเม สิทธิลาพังชนะนเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัเพชนาพระหูงชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังีตังเทวมนุษสังนังเทพุทธเตเชนะโสตินา นสันตุปทวาสะเพทุขาบุปสเมตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังบาลิลาหูปสัมนังธมเตชนณโสตินานสันตุปทวาสะเพพยาบุปสเมตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนณโสธินา นัสสันตุปทวาสพเพโลกาวุปัส,สันนตุเตอิติปิโสภคะวาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอ,อนุตตรปุริสทังมัสาราติสัาเทวะมนุสสานังพุทโธภคกวาติ สวา,ากาโตพระคัมภตาธรรมงสันทิทิกโกอากาลิกโกเอหิปัสสิโกโอปาลิยโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยุติเตสุปฏิปันโนพระคัมภีร์โตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระคัมภีร์โตสาวกสังโฆเยียะปฏิปันโนพระคัมภีร์โตสาวกสังโฆสามีจุปฏิปันโนพระคัมภีร์โตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสักยุขานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสปะคะวโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลิกะระนิโยอนุตรังปุญญเกษตังโลกัสสาติจินดามนีปิยมังตังยะสังธาสังโนังอุปสันติ สีหังมาตาปิตาวะโอระหังปะปุตันจะมหาราชาตตวังมังโปสัตตุโนทีปังกาเรเทวสุโปเสธิกินกสิกเทโวเยสโกปะชังทัศมิงกินเนวาทักตาเปียมกันตังสาริปตโตภวันตุเม สิทธิลาภชนานเยมณีจินดาเปียงจะทนังสเพชนาพังหงชนาเปียงมะมะสักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังที่ตั้งเทวะมนุษย์นังพุทธเตชะนสโตรีนานัสกุปัทวาสเพทุกขาวูปเสมตุเตสักตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง บาลิราหูปัสมานังธรรมเทเสนะโสตินานัสสันปุปปัตวาสัพเพพยาหูปัสมินตุเตสกตตวาสังคารตันังโอสถังอุตตมังวาระอหุในยังบาในยังสังคติเชนะโสตินานัสสันปุปปัตวาสเพโลพาหุปัสมินตุเต อิติปิโสพรวาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจาระมะสัมปนมนสุขโตโลกวิทูอนุตโตโรปุริสธรรมมสารติสาัาเทวะมนุษย์นางพุทโธพรวาติสวาคาโตพระขวตาธรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปาณิย ว่าจ,จัตตังเวทิตโพวิญญูโิติสุปฏิปันโนภระก็ว่าตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภระก็ว่าตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภระก็ว่าตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภระก็ว่าตสาวกสังโฆยาคิธังจต,ตาริปุริสักยุคานิอัตถุริสปุขัลลา เอสพะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินยโยอัญชลีตระนีโยอนุตตระงคุณยักเิตังโลกัสติจินดามณีปียงมังตังยะสังธาสังโกนาอุปสังติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังประปุนตังจะมหาราชา ตะวังมังโปสัตตุโนจีปังกาเรเทโวสุป,ปเศธิกินจิเทโวเยสโกโปรปันทัสมินกินเนวาทัตาปียังกันตังสาลิปุตโตภะวันตุเมสุธิราพังชนะนาเยมณีจินดาปียังจะทนังสัพเพชนะพะโหชนะปียังมะมะ สัจจตวะพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวะมนุษสานังพุทธเจชะนะโสทินังนัสสันตุปัทวาสเพทุกขาหูปสเสมตุเตสัจตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปะสมานังธรรมเเชะนะโสทินังนัสสันตุปัทวาสเพ พยาบุปสมิตุเตสกตวาสังคารตนังโอสถังอุตมังวรังอหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสุปัทวาสเพโลคาวุปสมิตุเต